แบ็คกลับ ลืมว่ามี VIP แล้วโอ้โหเข้าออกห้องไหนก็ได้ฮะ อ้าวมี VIP แล้วทำไมเข้าออกไม่ได้อะ ต้องตั้งค่าก่อนนะคะเรามี VIP ปุ๊บเราก็ต้องมาตั้งค่าไม่ใช่ ต้องมาตั้งค่านะคะว่า ดูสินี่เราเอา channel ที่เต็มได้ มันมีธรรมดาดันเจี้ยนตำนานได้ครั้งเอาไม่เอาออนแบบชิ้นส่วนโอเค เพิ่มคะแนนเมื่อแข่งขันบุคคลประตูผีประตูเผย ไม่เคยได้เข้าประตูผีเลยอะ เอาเก็บไว้ก็ได้นะ แข่งขันประตูผีจำนวนครั้งเพิ่ม1ประตูผี2ผี2แล้วกันนะ เอาผี3แล้วกันด้วย ครบแล้วเนาะยืนยัน โอเคสำเร็จเช็ครับรางวัลได้ไหม รับแล้ว โอเค ก็ได้ของ เอ้าไม่มีเหรอ แล้วฉันรับอะไรเมื่อกี้อะ ปัญญาอ่อน อยากให้เจ้าเข้ามาช่วยเห็นไง ของ VIP รางวัล VIP ให้มีให้แค่นี้อ่ะโอ้โห นี่น่าคนถึงเติม VIP เนาะ แต่เขาไม่เติมนะ เขาได้ของฟรีออนไลน์ครบแล้ว มันก็ไม่มีห้องเล่นเนาะ ไม่โกรธอ่ะ นี่ไงเจอแล้ว ห้องพวกนี้โนเยอะมากเลยอ4ความจำเสื่อมเมื่อกี้เข้าอ4ไปแล้วไม่ใช่เหรออ5อ6ไง no mt ไหมเนี่ย M T W T ไม่ no เอ้า no ไม่ no ก็ไม่เกี่ยวแล้วเนี่ยเราได้เป็นโกด ดูถูกนะของเต็มตัวนะจ๊ะ
เปิดล็อก
ไม่ทันหรอกฉันบอกเลย
มือระเบิดตายแล้ว เอาระเบิดเรากลับมา
เฮ้ยไม่ได้มอง
เอ้า อะไรมายืนอยู่แบบนั้น แล้วคนก็ไม่เห็นด้วยเหรอ แบบนี้ก็ได้เหรอ โอเค วิ่งเร็วเกิน ใครวิ่งเร็ววะ มาเอาคนเดียว
เปิดแล้วอะ รู้เพื่อนถอยเออ
เขาแจกของเยอะ xshot นะเล่นไปบ่อยๆ เล่นนานๆเขาจะแจกของไปเรื่อยๆอะค่ะ นี่ก็แคส เติมนะ นี่ก็ไม่ได้เติม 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 ไม่ได้เติม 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 ไม่ได้เติมอะไรเลย อาวุธก็ไม่ได้เติม ไม่ได้เติม ไม่ได้เติม ชุดก็ไม่ได้เติม ไม่ได้เติม ไม่ได้เติม แต่ก็ไม่ได้เติม จบก็ไม่ได้เติมเลย xshot เขาเป็นเกมดูแลนะคะ
อีกูไวเดอร์วะ
ไม่จำเป็นต้องแบบ
โทษว่ะโทษว่ะ เว้ย ฆ่าอย่างเดียวแล้วกู
ว่าเติมขนาดนั้นเราสามารถเล่นได้นะคะนี่ของก็วิ่งเร็วบวก20 20บวก ก็ไม่ได้เติมเลย
Double kill. Multi kill.
ระเบิดตายแล้ว เอาระเบิดเรากลับมา
อะไรอะ
โอ้
เปิดตกเหรอเต้นก่อนแล้วกันเนาะเลือดจะหมดละ วิ่งไวเนี่ยในเกมเนี้ยวิ่งอ่ะคือทุกอย่างค่ะคือถ้าวิ่งไวก็จะเก่ง รอได้ดีมากนะคะ เรารู้เลยว่า เพื่อนเราวิ่งไปทางไหนคนก็วิ่งตามไปที่ไหน ความหลอกล่อ เราใช้ดาบนะคะเราไม่ได้
เปลี่ยนห้องไว้กันกูไม่ได้ละ
เราไม่ได้ใช้ปืนเหมือนคนนะคะต้องไหวดาบเอานะ โอ้ สนับปืนวิ่งดีมาก มีหน้าล่ะค่าเป็นสีแดง นะอยู่แล้วอ่ะทำไมอะ ปืนนี้แรงมากเลย ปืนสีออกสีไข่ไข่ออกสีแสกๆไข่ไข่ ดีอ่ะ แรงนี่เนี่ยระเบิดนี้ก็แรงนัดเดียวตาย
มันรีบดีสัสๆเลย
โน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  หมูป่าใช่ไหมคะ
Double kill.
โอ้ ปืนนี้มันดีจริงๆเลยค่ะ แล้วตัวนี้ก็โดดหลบเก่งมากเลยอะ ระเบิดฟรีต่างหากโอ้โห มาลองระเบิดหน่อยเลย โอ้โห จะรอดไหมเนี่ยปีกก็ไม่ถอด ใหญ่ไปเริ่ม แล้วถ้าไออย่ามายื้อแล้ว ระวัง โอ้โห เอ้าไม่รอด น่าจะวิ่งใส่เลยอ่ะ
ไม่รอดไม่รอด
อุ้ย มองบน สงสัยเป็นคนชั้นล่าง ถึงได้แหงนมองไปข้างบน ไม่เคยขึ้นไปนะสิ
มือระเบิดตายแล้ว เอาระเบิดแล้วกลับมา
แทงไม่โดนด้วย
เอ้ย แต่
โอ้ยวิ่งโดน ต้องตายคารู ดูแต่แผนที่ดูแต่ชื่อเพื่อนก็รู้แล้วมันต้องตายคารู
มันบ่โดน
ฉันวางระเบิดให้แล้ว
รู้มากนะ ทำไมต้องวางบีอะ วางเอไม่ได้หรอ ถ้ามันเห็นไม่เลิกเลยนะเนี่ย
วางซีโฟสำเร็จรีบมาป้องกัน
เต้นก่อนเรามีเต้นกันแสงเราต้องเต้นไว้
Multi-kill.
ออกแล้ว คนรู้มากเขาบอกคนรู้มาก
อันนั้นมาได้แล้ว
คนวิ่งเร็วจริงอ่ะ
พูดไปหรอก
อัมโซรัมอัมโซรัมวิ่งเร็วจัง
Double kill.
ก็ต้องยอมไหมทีมฉันโหด
อีกนิดเดียวก็ชนะแล้ว
ฆ่ามันให้หมด
พบระเบิดแล้ว
วางแล้วเปิดต่อ
ป้องกันให้ถึงที่สุด
Sorry sorry
แน่
สไนโหดสไนโหด
ระวัง Double kill. Ultra kill.
วิ่งไวอย่างนี้มันจะ ถ้าคนดูมากเราก็สบายถ้าคนดูมากเราก็ตายอ่ะ โอเควันนี้เท่านี้แหละ ไม่มีอะไรมากมายเดี๋ยวจ้าไว้เจอกันใหม่เจ้า